โอเคครับก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับช่องสุรสร้างเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว DBT 10 ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานี่ครับก็คือเมื่อ วานหรือเมื่อ 2 วันก่อนของที่ไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจ โอเคก็ บล็อกนี้เป็นบล็อกที่ทำให้หลายๆ deck นะครับค่อนข้างที่จะกลับมาเก่งหรือว่าเก่งขึ้นมามาก ๆเลย
どのデッキを見る？
หลังจากตอนที่แรกเนี่ย ตอนแรกมันไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็มาดูกันที่ deck แรกนะครับ ก็ผมขอเสนอ deck แรกก็คือเป็น deck ของเซราฟสโนนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย deck มันค่อนข้างที่จะ drop ลงไปมากเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อน ที่ ยุคของ Cross Over Death เบอร์เรียนอน ดาจิเวลที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆนะครับ deck มันค่อนข้างที่จะ drop ลงไปมากๆ เนื่องจากว่าตอนนั้นเป็น meta ที่ มันไม่ค่อยลงบอร์ดกัน เยอะแยะนะครับ แล้วก็ตัวของ deck นี้เนี่ยมันกันไม่ค่อยจะอยู่เนาะ ก็เลยทำให้ deck นี้ค่อนข้างที่จะ drop ลงไปนะครับ แต่ว่าพอได้ของซับมาใหม่ใบนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ใบนี้ใบนี้นานแล้ว ใบนี้นะครับ ก็คือตัว Aqua นะครับ ที่ เมื่อลงเนี่ย เอา เดียเอาการ์ดมาจาก drop ฝั่งข้าม เข้าคุก แล้วก็ ถ้ามีคุก2ใบขึ้นไปเนี่ย พลังบวก5,000 shield บวก11,000ไปเกรด3มี shield นะครับ แล้วก็ เมื่อตีขอมือ2ใบหรือมากกว่าด้วย ก็ ค่อนข้างที่จะเก่งเอามาเล่นกับ deck นี้นะครับ แล้วก็กลับมาใส่ใบนี้ที่ลด shield เมื่อฝั่งข้ามลงการ์ดจากคุกมาลดพลัง5,000นะครับ ก็ มันทำให้ deck เนี่ยค่อนข้างที่จะ เก่งนะครับตอนนี้ แล้วก็คนที่เล่น Cross Over Death ตอนนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนลำบากนะครับ เพราะว่าโดนคุกจับเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะแก้ออกมายากนะครับ เพราะว่าโดนจับทีนึงเป็นจับ3ใบ อ๋อแล้วก็เรื่องใบนี้นะครับใน BT10 ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ เปลี่ยนคุกนะครับ ก็คือเอาใบหนึ่งเนี่ยกลับใต้กอง แล้วก็เอาเกรด0จากหลุมเนี่ย มาใส่ในคุกแทนนะครับ ก็เป็นที่ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนมากๆเลยเนาะก็ทำให้ deck นี้เนี่ยกลับมา เก่ง พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปมาให้แยกทีนึง นี่ก็เป็น deck แรกที่ปรับมานะครับ ส่วน deck ที่2ก็คือ deck นี้นะครับ deck ดาจีเวลที่ได้ของกลับมาอย่างหน้ากากMask of Hyudakum แล้วก็ ดาจิลร่างมารนะครับ ก็คือมันทำให้ deck นี้เนี่ย จากแต่ก่อนที่ผมเคยทำคลิปไปใช่ไหมครับ ช่วง DBT 7 0708 อะไรนะครับ deck มันเนี่ย กว่าจะได้เล่นเนี่ยคือรอขึ้นเกรด3ด้วยนะครับ ถ้าเราเริ่มก่อนเราต้องโดนคอสตัสก่อน turn หนึ่งแต่ว่าพอเป็น deck นี้เนี่ย ผมสามารถถ้าผมมีหน้ากากเนี่ย ผมสามารถ ทับตรงนี้ลงมาได้เลย แล้วก็ ผมตี2คี ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ turn ที่ผมเนี่ยขึ้นเกรด3แล้วก็ใบนี้นะครับ counter blast 1 soul blast 4แทนการ soul blast 4ปกติเนี่ย ผมได้ยิง rear เพิ่ม2ใบ เท่ากับว่า deck เนี้ยตอนนี้ มีการ ยิง rear ฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับ ก็แทนที่จะเป็นลิสตันเกลเลอร์ที่ตีแล้วเอามือยัดยิง กลายเป็นว่า counter blast 1แล้วยิงได้2ใบเลยนะครับค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมา มาก ๆ แล้วก็ไอเทคที่บวกคีเนี่ยคือได้การ์ด2ใบจาก หลุมเนี่ยมาเข้า soul ด้วยนะครับ ก็คือเราได้เลือกการ์ด2ใบเข้ามาเลย ก็เป็นใบที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับทำให้ deck นั้นเนี่ย เห็นใน meta ได้มากขึ้นนะครับทำให้ deck เนี้ยค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรามีตัว search หน้ากากมาแล้วนะครับ แล้วก็ มี marker ด้วยทำให้บวกพลังอีก5,000นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ผมยังขาดดาเจียวอยู่ไปนึงนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ deck ต่างๆในชุดนี้นะครับ deck ต่อมาที่ได้ปรับนะครับ ก็คือ deck ของ Force Overdress นะครับ คือ deck นี้ผมยังไม่เคยทำคลิปนะครับ แต่ว่า มันเป็นหนึ่งใน deck ที่รักของนะครับ ที่กะจะทำเร็วๆนี้รอของครับมิลาดเวริน่าเสร็จก่อนเนาะ ก็คือ deck นี้นะครับ ต้องบอกกันว่าแต่ก่อนเนี่ย มัน deck ที่ตีแรงอยู่แล้วนะครับ deck ที่บุกแรงมากๆ เพราะว่าเป็น deck ที่มี4 wave ง่ายๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียของ deck นี้มันมีอยู่2อย่างก็คือมือมันค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็ ไม่มีตัวหงาย dam นะครับ แต่ว่าเป็น deck ที่กินพลังค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็ เป็น deck ที่สูบมือมือบาง แล้วก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ ในการที่จะ Cross Overdress ลงมานะครับ ก็คือใช้การ์ด2ใบก็คือ Trickstar แล้วก็ Player Dragon นะครับ มันใช้2ใบแล้วก็รวบมาอีกใบหนึ่งก็คือ3ใบแล้วนะครับ ก็ อย่างมิลานเนวาร่า มิลาชเวลีนาที่เข้ามานะครับ เป็นใบที่อุดจุดบอดของ deck นี้ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับด้วยเทคของมันนะครับ ก็คือ เมื่ออยู่สถานะ Cross Overdress แล้วสั่งโจมตีนะครับ พลังบวกหมื่นแล้วก็ เลือก Original Dress 1ใบที่เป็นวารีนา เอาลงหลุมแล้วก็จะเลือกจั่วหนึ่งหรือว่าเรียก counter charge ครับ มันอุดจุดบอดตรงหงาย dam แล้วก็จั่วนะครับ แต่ส่วนมากคนที่เลือกใช้เป็นหงาย dam แต่ว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องใช้ counter blast เอ้ยต้องใช้มือเนี่ยก็ที่เลือกจั่วได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถามว่าจะเอาวารีน่าจากไหนครับ ตัวเทคของมันเนี่ยก็คือเอาวารีน่า2ใบจากหลุมมายัดไส้นะครับ ก็เลยสามารถกดเทคได้2ครั้งเนาะสำหรับตัว วารีน่ามิลาชนะครับมิเลอร์วารีน่าชื่อภาษาอังกฤษเนาะ ก็ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ ก็คืออย่างใบนี้ เป็น Player Dragon ตัวใหม่นะครับ เมื่อเป็นOrigin Death Soul Blast 1 top 7แล้วก็เอา2ใบที่เป็นเวลิน่านะครับขึ้นมือ1ใบลงหลุม1ใบขึ้นมือครับก็เป็นตัว search เวลิน่าที่ deck นี้ยังขาดอยู่เนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย deck นี้หาเวลิน่าไม่ได้แล้วถ้าเวลิน่าไม่ขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างที่จะตายเลยนะครับก็สองวันนี้มาอุจุดบอก deck นี้ได้ค่อนข้างดีก็คือตรง counter blast ตรงหงาย dam แล้วก็ตรงด้านจั่วนะครับแล้วก็ด้าน search ของเวลิน่าก็มีให้โดยที่ไม่ต้องใช้ counter blast ด้วยนะครับใช้ soul แทน ก็เป็น deck ที่ยังคงความเก่งไว้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็เก่งขึ้นมาเพราะว่ามีหงาย dam เนี่ยครับมันจะได้ไม่ตายง่ายแล้วก็มี wave อย่างต่อเนื่อง โอเคแล้วก็อย่าง deck ต่อมานะครับก็ ไบโอมาร์ ยูนิก้านะครับ ก็คือ deck นี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับก็ใบที่เข้ามาเสริมให้ใน deck นี้ก็เป็น ตัวอย่างไบโคมาสนะครับ ก็คือ ร่างหน้ากากของมันเนี่ย เทคบอกว่าเอาก็คือมันจะเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับก็คือ เอาเกสาของมันเนี่ยออกนะครับแล้วก็ ของ ยูนิก้าเนี่ยนะครับ จะ ยิงแรงฝั่งข้ามแล้วก็ได้ไดหนึ่งนะครับแล้วก็เทคข้างล่างเนี่ย คือครุมัส1สวัส3แล้วก็บายคิทั้งหมด เหมือนกับตัวแรกนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำให้ ได้ลุกด้วยนะครับ ก็คือ มันจะ ค่อนข้างที่จะ เก่งกว่าตรงที่ว่ามันได้ wave เพิ่มมานะครับจากตอนแรกเป็น deck 3 wave ที่แรงนะครับก็เป็น deck 4 wave ที่แรงมากๆแถม ยิง rear ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียคอร์สอะไรเลยเสียแค่เกรด3 1ใบนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างใบนี้นะครับเป็นตัว promo ใหม่ที่ผมว่าน่าจะใส่ RGL ของผมด้วยนะครับก็คือ ตัว Twin Marvel Dragon นะครับก็คือไม่เห็น soul blast 3ใบหรือมากกว่าในเวลาเดียวกันเลย จะเลือกจะได้ดู top กองแล้วก็ จะเอาไว้บนกองหรือว่าจะเอาไว้ใน soul ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวมันจะบวก 2,000 เนาะ ก็ ที่เป็น soul blast 3ขึ้นไปเนี่ยก็คือเอาใช้กับ RGL ได้ด้วยนะครับ ก็ผมกำลังคิดอยู่นะครับก็เลยยังไม่อยากจะสรุป deck ออกมาในตอนนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่ทำคลิปออกมา ก็ ใบที่มาเสริมก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เหมือนกันก็คือตัวอย่าง Mask of Hilda Gloom แล้วก็ตัว search หน้ากากแล้วอันนี้ผมก็ลองใส่มาเป็น ตัว search token ตัวทำโทเค็นนะครับก็คือบัตหนึ่ง search token แล้วก็ ถ้าเป็นเกรด3สูงกว่า soul blast 2เอาเกรด1ไม่ต้องกว่าจาก soul พอมา แต่ว่า ผมไม่ค่อยมีการที่เหลือเท่าไหร่นะครับก็เลยลองใส่มาครับเพื่อที่จะปั๊มพลังดูว่าก็กำลัง test deck อยู่เนาะตอนนี้ ก็ deck นี้ที่ดีขึ้นมาก็คือได้ wave มากขึ้นนะครับ ต่อมาอย่าง เรียนอนหน้ากากนะครับก็คือ deck นี้เนี่ย มันได้ wave เพิ่มมาเหมือนกัน แล้วก็ เทคของเดียนอนตัวนี้เนี่ยได้สเปรย์ การ์ด1ใบ ด้วยนะครับ ตอนที่ใช้จาก drop เนาะแล้วก็ได้ยิงในฝั่งข้าม ก็เนี่ยครับเทคข้างล่างของมันก็คือเมื่อสั่งโจมตี เลือกการ์ด3ใบแถวหลัง boost มัน แล้วก็ ถ้า boost 3ใบหรือมากกว่าเนี่ยจบเป็นเท่านั้น counter blast 1ลุก rear 2ใบนะครับ ก็ มันสามารถเลือกลุกอะไรก็ได้เนาะมันก็แล้วแต่ถ้าเราไม่อยากได้ boost นะครับ เราก็ทำให้ข้างๆเนี่ยพลังค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็ จับลุกมา2 wave แล้วก็ตีได้เลยครับ ง่ายๆ เรื่องตัว deck มันก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปเดนอนไว้เนาะก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับทุก deck เลย ก็ ประมาณนี้นะครับ deck นี้ก็ได้ wave เพิ่มขึ้นมาพลังก็พอๆกับเดิมนะครับ ไม่ได้ มากขึ้น หรือน้อยลงครับเท่าไหร่เนาะครับ deck นี้ แล้วก็ deck ต่อมาก็คือ deck ที่เพิ่งจะเกิดมาใหม่ ในBT10 เลยนะครับ deck นี้ผมแบบว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ว่าจะเป็นคลิปที่ผมจะทำลงต่อไปแน่นอนก็คือ deck ลิงกันดิว่านะครับ ก็คือ deck นี้เนี่ย แรงมากครับตีแรงมาก van ตี2 cri retire rear guard ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็พลังแถวหน้าเนี่ยตีแหลก แหลกมาก แล้ว deck นี้มือค่อนข้างหนาหงาย dam ก็มีนะครับ มีครบทุกอย่างบอร์ดไม่เหลือแน่นอนนะครับ <laughs> เล่น deck สเปรย์บอร์ดคือแพ้ทางจัดๆเลยนะครับ ก็ อย่าง deck ของกันดิว่านี้นะครับ ก็คือมีทั้ง wave ครับ ตีได้4 wave บวกๆเลยนะครับ ได้ตั้งแต่4ถึง5 wave แล้วก็พลังเนี่ย ค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับ โอกาสโดน limit ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็หงาย dam ของตัวเองของสายตัวเองก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งมิลาดหรืออะไรเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยนะครับ deck นี้แถม cost เนี่ยก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากนะครับ ก็เป็นที่เกิดมาได้ขี้โกงสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ deck สุดท้ายที่ผมยังไม่ได้จัดก็คือ ซอก้าหน้ากากนะครับ ก็ deck นี้เนี่ย มัน drop ไปตั้งแต่ ช่วง แรกๆ หลังจากที่ตัว deck มันออกคือซอก้าฟ้าเนี่ยออกมาตั้งแต่บล็อก1นะครับ แต่ว่าพอมาซับอีกทีเนี่ยกลายเป็นซอก้าแดงนะครับ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะไปกันเล่นกันคนละแนวเลยนะครับ คนละสายเลย แต่ว่าของหลักๆใน deck เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวหน้ากากเนี่ยมาซับให้ตัว ซอก้าสีฟ้านะครับ ก็ เรื่องความแรงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าที่ผมโดนมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แรงระดับหนึ่งเลยนะครับ แรงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย แต่เดี๋ยวผมพาไปดู decklist นะครับ ว่า เขาจัดกันประมาณไหนเพราะผมโดนมานะครับ
どのモードで遊ぶ？
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจัดกันอย่างนี้หรือเปล่า
どのファイトをする？
แต่ว่าผมจะ ลองให้ดูนะครับ ผมกดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ขึ้น master แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ content master top 1นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ deck ซอกายที่ผมเจอมาเมื่อวาน ไม่รู้ว่าเขาจัดอะไรยังไง แต่ว่าเนี่ยครับ ก็คือตัว ซอก้ามาสนะครับ ก็คือ สามารถ ประสานเวท เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ถ้าประสานเวทแถวหน้าบวก10,000นะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็เอาซอก้าออกนะครับ เหมือนตัวอื่นเนาะ แล้วก็เลือกการ์ดจากหลุม call ลงมาเลย ก็คือเรียกนี้นะครับ cost เนี่ยไม่มีเลยนะ cost ค่อนข้างที่จะต่ำ แล้วก็เอา cost ที่เหลือเนี่ยไปลงกับ rear guard แล้วก็ ออเดอร์ได้ง่ายๆนะครับ ส่วน vanguard เนี่ยก็คอยปั๊มพลังให้แถวหน้าอยู่แล้วนะครับ persona มากด text ประสานเวท แถวหน้าบวก20,000แล้วนะครับ ก็ทำให้ deck นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เลย เป็น deck ที่แนะนำในบล็อกนี้เหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ deck เนี่ยคือว่าบล็อกนี้เนี่ย
どのファイトをする？
ที่จะเป็นบล็อกแบบว่าปลุกผีนะครับหลาย
どのモードで遊ぶ？
deck ที่กลับมาเก่งใหม่ก็คือ
どのデッキを見る？
deck แรกก็คือ ดาจิเวลนะครับ deck ที่สองคือคอร์สโอเดส deck ที่สามก็คือ เนนอนมาร์ deck ที่สี่ กันดิวาที่เพิ่งเกิดนะครับ deck ที่ห้าก็คือ ยูนิก้ามาร์เนนอนมาร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยรวมทั้งหมด ของบล็อกนี้ก็มีประมาณนี้นะครับโอ้แล้วก็ มีอีก deck หนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำก็คือ deck Sorcerer ใบดูกอง Oracle ชิงแทงนะครับ ที่ได้ของสับมาใหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นบล็อกนี้หรือเปล่านะครับ ก็ทำให้ deck นี้ใครที่ชอบเล่นนะครับ ก็สามารถ กลับมาเล่นได้อีกรอบหนึ่งแล้ว เพราะว่ามีของสัตว์เข้ามาใหม่แล้วนะครับ โอเค โดยรวมของบล็อก10ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ขออภัยนะครับ ส่วนเรื่อง Dead Air ก็ขออภัยมาที่นี้ด้วย แล้วก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของ คลิปนี้นะครับ ก็คือ วันนี้ผมจะมา แจก DBT 10 จำนวน 2 รางวัลนะครับ กติกาง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 กดซับช่อง 2 ก็คือ บอกในคอมเมนต์นะครับว่า ถ้าได้ 0 10 ไปเนี่ย ไม่ใช่ 0 10 DBT 10 ไปเนี่ย จะ เอาไปทำ deck อะไรกันนะครับ แล้วก็ชอบตัวละครไหน มากที่สุดนะครับ ก็เลยจะทำ deck นั้น ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องกิจกรรมก็ผมจะประกาศผลคนที่ได้นะครับ ก็คือ วันอาทิตย์ที่ 26นะครับ 26 ตอนดึกๆของที่ไทยนะครับเช้าๆของผมก็เดี๋ยวผมจะมา แจกนะครับจำนวน2รางวัล ผมจะบอกในคลิป deck profile อันต่อไปนะครับ ก็คือ ต่อจากคลิปนี้นะครับ ก็คือคลิปต่อไปผมจะ บอกผู้โชคดีเอาไว้ในคลิปนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย